ในคลิปนี้เราได้ข่าวความเคลื่อนไหวของหมู่บ้านซูกาหรือหมู่บ้านสุขะของเชลยศึกชาวอยุธยาคราวเสียกรุงครั้งที่2ซึ่งอยู่อำเภอมะนิยาชานเมืองมัณฑะเลย์และอยู่ตรงข้ามกับอำเภอมิงกุลซึ่งเสียหายอย่างหนักจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ เราจะมาดูกันว่าหมู่บ้านสุขะนั้นเป็นอย่างไรและชาวบ้านในหมู่บ้านซึ่งมีเชื้อสายอยุธยานั้นได้ใช้ชีวิตยังไงหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ครับ และนี่คือหมู่บ้านซูกาครับหรือหมู่บ้านสุขะซึ่งมีเอกลักษณ์เป็นอย่างยิ่งเหนือกว่าหมู่บ้านอื่นๆโดยทั่วๆไปในบริเวณนี้เพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของเชลยศึกชาวอยุธยาในคราวเสียกรุงครั้งที่2ครับโดนกวาดต้อนมาแล้วก็ให้มาอาศัยอยู่ในที่นี้ ตรงสุดปลายคลองชเวตาซองหรือคลองโยเดียเลยที่จะลงไปที่แม่น้ำเอียวดีครับตรงข้ามกับอำเภอมิงกุล และนี่คือ พระพุทธชินราชจำลองนะครับซึ่งคนไทยนะครับผู้มีจิตศรัทธานั้นได้มอบถวายให้กับวัดสุกานี้ และนี่คือการทำขนมแบบโบราณเลยนะครับของชาวบ้านหมู่บ้านซูกา ซึ่งเขาจะทำเฉพาะหน้าหนาวกับหน้าวันสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาร่วมแรงร่วมใจกันทำนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านซูกาครับ ซึ่งภาพนี้บันทึกไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้เองนะครับก่อนเหตุแผ่นดินไหว และนี่คือบรรยากาศรอบๆของหมู่บ้านซูกาครับ ซึ่งบรรยากาศร่มรื่นมากแล้วก็เหมือนชนบทของอยุธยาเลย สำหรับหมู่บ้านซูกานี้ถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้นะครับประมาณ10 ปีโดยท่านอุจิโก ซึ่ง หมู่บ้านนี้มีความเป็นเอกลักษณ์มากผ่านทางพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับซึ่งท่านอุจิโกได้ไปพบแล้วก็ได้มีการ สอบถามนะครับท่านก็บอกว่ามาจากที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เลยมีการ ค้นหาแล้วก็ได้เจอหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็ท่านก็เลยเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งจนเป็นที่โด่งดังจนมาถึงทุกวันนี้ครับ และนี่คือชาวบ้านหมู่บ้านซูกาซึ่งมีเชื้อสายอยุธยานะครับ 100% ก็ตอนนี้เหลือประมาณ30ท่านแล้วนะครับนอกนั้นก็เป็นผสมกัน 50% บ้าง 30% บ้าง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเหตุการณ์หลังแผ่นดินไหวว่าเกิดความเสียหายอะไรกับหมู่บ้านนี้บ้างครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัววัดซูกาครับ นี่คือภาพปัจจุบันนี้ตอนนี้ของที่วัดซูกานะครับในหมู่บ้านซูกานี้ นี่คือภาพ เดี๋ยวนี้เลยนะครับนี่คือพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับของที่หมู่บ้านซูกาคือ ชานตาพญาแลครับเป็นพระในสมัยอมรบุระซึ่งบ่งบอกถึงความเก่าแก่ของหมู่บ้านนี้ได้เป็นอย่างดีก็คือ250 ปีขึ้น แต่ดูจากพระพุทธรูปแล้วก็ไม่มีอะไรที่เสียหายมากนะครับ และนี่คือซุ้มประตูทางเข้าเจดีย์อุพยาครับที่ พังลงมาเสียหายนะครับ อันนี้คือเป็นซุ้มโบราณเลยนะครับ ด้านนี้คือเป็นเจดีย์กูพยา เจดีย์นี้คือที่วัดซูกานี่มีทั้งหมด2เจดีย์นะครับ ซึ่งลักษณะโครงสร้างนี่ก็แข็งแรง จึงไม่ได้พังเสียหายอะไรนะครับ แต่ว่าตรวจพบว่ามีรอยร้าวอยู่บ้างนะครับ ในตัวของเจดีย์นี้ เจดีย์นี้นี่คือลักษณะการสร้างนี่คือเป็นสร้างเหมือนถ้ำเลยนะครับ มีทางเข้าเล็กๆ และข้างในก็คือจะมืดมาก ทางเข้าเล็กๆ เราลอดเข้าไป แล้วก็ข้างในก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปครับ ก็มีแค่รอยร้าวนะครับ ไม่ได้รับความเสียหายอะไร นี่คือโบสถ์หลังเก่าครับ ซึ่งอยู่ในที่ลับเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้เดินผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็โบสถ์หลังเก่านี้ก็ได้พังถล่มลงมานะครับ เราจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปอยู่ด้านในด้วย อันนี้คือกำแพงโบสถ์อีกด้านหนึ่งครับ บริเวณนี้ที่เขาก่อเจดีย์ทรายกันนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็เจดีย์ทรายนี่ก็นี่คือก่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ได้สลายลงมาเป็นกองทรายเลย ซึ่งเทศกาลสงกรานต์นี่ก็คือเขาก็จะก่อขึ้นมาใหม่อะครับ อันนี้คือบริเวณที่เขาก่อเจดีย์ทรายเลย อยู่บริเวณข้างๆวัดนะครับ อันนี้คือบริเวณซุ้มที่พังทลายลงมา ถ้าเกิดเราเข้ามาจากด้านหน้าของวัดเนี่ย ซุ้มตรงนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นถึงก่อนเลย และนี่คือโบสถ์ที่พังลงมาครับ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์โบราณเลยของที่วัดนี้ และนี่คือความเสียหายของที่วัดซูกานะครับ วัดซูกานี่ก็เป็นแหล่งรวมจิตใจนะครับของชาวบ้านอยุธยานะครับ ในหมู่บ้านซูกาแห่งนี้ และนี่คือภาพตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ และนี่คือกุฏินอนรวมของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ซึ่งจะพรรษาอยู่ที่วัดนี้ก็ไม่มากครับ ประมาณ 5 รูปถึง 6 รูป นี่คือเป็นลักษณะเหมือนกุฏิโบราณนะครับ ซึ่งเราจะเข้ามาที่หมู่บ้านซูกาเนี่ยคือต้องผ่านวัดนี้ก่อนนะครับ เวลาเราเดินที่หมู่บ้านนี้เราจะเห็นชาวบ้านซึ่งมีเชื้อสายอยุธยาแท้ๆ 100% นะครับ ซึ่งนั่งทำงานอยู่ที่ใต้ถุนของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับวิถีชีวิตของคนอยุธยาโบราณนะครับ เราจะมาอัปเดตชีวิตของชาวบ้านที่นี่หลังจากแผ่นดินไหวกันครับ นี่คือพิธีสงกรานต์นะครับของพี่น้อง ชาวอยุธยานะครับในหมู่บ้านซูกาที่เมืองมัณฑะเลย์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับ ตามรายงานข่าวก็คือว่าไม่มีความเสียหายที่ถึงแก่ชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ และนี่คือพิธีสงกรานต์นะครับเขาจะมีงานแบบเดียวกับที่เมืองไทยเลยแต่ว่าไม่มีการสาดน้ำนะครับแต่ว่าจะมีการขนทรายเข้าวัด พิธีสงกรานต์นะครับของที่เมืองไทยเนี่ยก็คือวันที่13เมษายนนะครับแต่ของเขาเนี่ยก็คือว่าจะจัดหลังวันที่13แต่ว่าจะจัด5วันเลย แล้วก็จะมีการขนทรายเข้าวัดครับ เพื่อเป็นการคืนทรายนะครับที่ติดเท้าออกไปของเรานะครับที่เดินเข้ามาในวัดตลอดปีเนี่ยถวายเป็นพุทธบูชาคืนให้กับวัดเนี่ยครับ นี่คือพี่น้องหมู่บ้านซูกานะครับก็มาร่วมงานพิธีนี้ซึ่งเป็นพิธีสำคัญใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ปฏิบัติติดต่อกันมา200กว่าปีแล้วนะครับของหมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านรอบๆข้างนะครับจะไม่มีพิธีแบบนี้เลยนะครับเพราะว่านี่คือเป็นพิธีของชาวอยุธยา เป็นการ เหมือนเป็นมรดกตกทอดกันมานะครับ และพิธีนี้เป็นพิธีที่สำคัญของเขาเลยนะครับเพราะว่าจะมีการสวด จะมีการเลี้ยง5วันติดต่อกันเลย คือชาวบ้านจะมีการทำบุญจัดงานเลี้ยงภัตตาหารนะครับตลอดระยะเวลา5วันของพิธี แล้วก็ ทางพระสงฆ์นะครับก็จะมีการสวดมหาปฏิฐานอยู่5วันเหมือนกัน ตั้งแต่ก่อเจดีย์เลยนะครับจนถึงเจดีย์เสร็จ ลักษณะการก่อเจดีย์ก็คือว่าจะมีการรวบรวมนำทรายนะครับมาก่อเป็นเจดีย์ แล้วก็หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับเขาจะเอาปูนขาวนะครับมาพอกเจดีย์ไว้ เคลือบไว้นะครับเคลือบไว้ด้านบนนะครับให้มีลักษณะเหมือนเป็นองค์ระฆังนะครับ สำหรับเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลติงจันนะครับหรือตาจานเนี่ยคนพม่าเรียกแบบนั้นเนี่ย คือทางการก่อเจดีย์ทรายนะครับก็เป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของ ชาวอยุธยานะครับที่โดนกวาดต้อนมาที่คราวเสียกรุงครั้งที่2ที่ชุมชนมินโตสุก็มีการก่อเจดีย์ทรายเหมือนกันนะครับถึง3แห่งด้วยกันนี่ฮะนี่คือเจดีย์ได้เสร็จแล้วนะครับมีการพอกปูนขาวเป็นแบบทรงองค์ระฆังเลย ที่ชุมชนมินโตสุนี้ก็คือเป็นชุมชนของเชื้อพระวงศ์ฝ่ายชายนะครับบ้านภูหลวงของที่ อยุธยา และนี่คือชุมชนซูกานะครับเป็นชุมชนสามัญชนนะครับ และนี่คือข่าวความเคลื่อนไหวของหมู่บ้านเชลยศึกชาวอยุธยารุ่นสุดท้ายของที่ชานเมืองมัณฑะเลย์ครับหมู่บ้านซูกา ใครอยากจะดูคลิปก่อนแผ่นดินไหวโดย เต็มคลิปเลยนะครับก็ดูได้นะครับจากท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมข่าวสารของคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนผ่านทาง QR Code ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมจะอัปเดตข่าวสารนะครับ สถานที่สำคัญสำคัญหลังแผ่นดินไหว หรือเหตุการณ์ที่ น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับประเทศพม่าให้ท่านรับชมในช่วงนี้ก่อนนะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ